อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลกันครับ ข่าวแรกเลยเป็นข่าวของนักเตะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละ แต่เป็นข่าวเมื่อวานครับเผอิญว่าเวลาของรายการเราเนี่ยมันหมดไปมันเกินไปหน่อยครับ ผมก็เลยตัดข่าวนี้ออกไป แต่ก็นั่นแหละครับนำมารายงานในวันนี้ไม่เสียหายอะไรมากก็ยังไม่ใช่ข่าวที่เอาอะไรนะครับ นั่นก็คือนักเตะอย่างมิลอส เคอร์เคสซึ่งเป็นผู้เล่นที่อยู่ในทีมของบอร์นมัธ แน่นอนว่าพูดชื่อทีมนี้มาแล้วเนี่ยทุกคนคงจะสบายใจได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสนใจจริงๆเนี่ย มันไม่ยากเลยที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ เพราะอะไรครับ ผู้อำนวยการ football ของเราอย่างริชาร์ดฮิลเนี่ยเคยทำงานที่บอร์นมัธแล้วก็เราไปดึงตัวเขามาเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยริชาร์ดฮิลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมอย่างบอร์นมัธถ้าสนใจจริงๆนะก็จะดึงตัวมาร่วมทีมได้อย่างไม่ยากไม่เย็นเลยครับ พูดถึงมิลอส เคอร์เคสกันสักนิดหนึ่งครับ นักเตะรายนี้ถือว่าฟอร์มแบบ โหดแบบสุดๆเลยครับในฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาลที่เรียกได้ว่าแจ้งเกิดเจ้าตัวอย่างเต็มที่ จนทำให้มีโอกาสไปติดทีมชาติด้วยทีเดียวครับ รายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็กล่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจกับมิลอส เคอร์เคสแล้วก็พร้อมที่จะเตรียมไปร่วมวงล่าในตลาดมกราคมที่ถึงนี้ เนื่องจากว่านักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดเหวี่ยงในพรีเมียร์ลีกและติดทีมชาติก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาเป็นว่าเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับมิลอส เคอร์เคสนะ ชื่อนี้ของดีจำไว้ให้ดีครับทุกคน ต่อกันด้วยรายงานของ อาร์ เอ็ม ซี Sport ซึ่งรายงานถึงนักเตะคนหนึ่งครับที่อยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นก็คือเชอร์กี้ นักเตะคนนี้คุณผู้ชมคงจะคุ้นหูกันดี เนื่องจากว่าชื่อของเขาเนี่ยกระฉ่อนมาสัก สองสาม ฤดูกาลได้แล้ว แล้วลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเคยมีโอกาสได้ไปติดต่อเจรจากับนักเตะคนนี้มาแล้วเมื่อ สอง ซีซั่นก่อน สอง ซัมเมอร์ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับในช่วงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลขาดนักเตะในตำแหน่งกองกลางไปหลายคนนะปล่อยยืมนักเตะอย่างฟาบิโอ คาวันโยนะนักเตะที่เป็นกัปตันทีมเป็นหัวใจแดนกลางอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโยก็ถูกขายออกจากทีมไปดังนั้นแล้ว ฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลประสบปัญหาในตำแหน่งผู้เล่นกองกลาง เยนคล็อปก็พยายามปรับเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนแท็กติกวิธีการเล่นวิธีการเข้าทำเพื่อที่จะเอาประตูคู่แข่งเนี่ยก็มีการปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรทำนองนี้ครับ เพราะก่อนหน้านี้เราเล่น สี่ สาม สาม มาโดยตลอดก็จะใช้งานผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเนี่ยยืนคู่กันขนาบเป็นแนวระนาบเดียวกัน สาม คน แต่พอเยนคล็อป ปรับแผนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยจนมันลามมาถึงทุกวันนี้ในช่วงนั้นนะครับประสบปัญหาผู้เล่นในตำแหน่ง playmaker อย่างมากย้อนกลับไปสักนิดนึงครับใครบ้างที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ก็มีเอเลียตใช่ไหมครับคนหนึ่งแล้วเคอร์ติสโจนในช่วงนั้นภาพมันก็ยังไม่ชัดขนาดนี้บางทีกักโป ปีกซ้ายของเราก็สามารถถอยมาเล่นในตำแหน่ง playmaker ได้แต่มันก็ไม่ได้ชัดแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกับตำแหน่งธรรมชาติของเขาดังนั้นแล้วเนี่ยเยนคอปก็ พูดคุยกับทีมงานเบื้องหลังว่าเอ๊ะจะเอาใครดีมาทีมงานก็ได้เสนอชื่อของเชอร์กี้เนี่ยให้กับเยนคอปพิจารณาคอปก็ชอบก็อยากจะได้มาร่วมทีมแต่ด้วยตอนนั้นเขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายนัก แต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชม อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าลิเวอร์พูลหลังจากที่เคยไปพูดคุยกับ เอเย่นของเชอร์กี้เมื่อฤดูกาลสองฤดูกาลก่อนแล้วเนี่ยก็ได้ติดตามฟอร์มของนักเตะคนนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็สนใจจริงๆอยากได้จริงๆแล้วก็นักเตะคนนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวหลักของโอลิมปิกลียงแต่ด้วยเรื่องของค่าตัวเนี่ยมันไม่ได้สูงมากแล้วก็อายุยังไม่ได้เยอะด้วยอยู่ในเกณฑ์ที่ลิเวอร์พูลสามารถเอามาพัฒนาปั้นแล้วก็ต่อยอดให้เป็นนักเตะระดับโลกได้อีกคนนึงเราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนนะครับซาร่า อลิซงเบเกอร์หรือฟานไดเนี่ยเป็นนักเตะเกรด B มาก่อนนะอย่าลืมก่อนที่เยนคอปจะเอามาปลุกปั้นให้เป็นนักเตะระดับโลกซึ่งสองรายแรกนี่อย่างซาร่าแล้วก็ ฟานไดเนี่ยเคยมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ด้วยก็ถือว่ายกระดับผู้เล่นได้อย่างมากเลยทีเดียวครับถ้าครั้งนี้เราจะนำตัวของเชอร์กี้มาร่วมทีมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมครับที่เราจะดึงตัวนักเตะเกรด B มาแล้วก็ค่อยเอามาปลุกปั้นอะไรทำนองนี้ครับเหมือน สิ่งที่ทีมงานของลิเวอร์พูลถนัดที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าตลาดมกราคมนี้มีหลายทีมที่สนใจนักเตะรายนี้อยู่ไม่น้อยครับเพื่อที่จะดึงมาร่วมทีมแล้วก็ให้เขาเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเล่นเกมกับลิเวอร์พูลนะแต่อย่างที่บอกไปครับตัวอย่างฟาบินโญ่นะพอมาถึงลิเวอร์พูลแล้วมันก็ยังไม่ได้พีคไม่ได้เปรี้ยงป้างเลยทันทีต้องมาปรับตัวต้องมาดูเพื่อนๆก่อนว่าเขาเล่นยังไงจะเข้ากับระบบทีมยังไงอาร์เนอร์สล็อตวางแผนไว้ยังไงเนี่ย เชอร์กี้ก็จะต้องมา พัฒนาตัวเองให้เข้ากับระบบให้ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้อย่างนี้เป็นต้นครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็บอกไม่ได้เต็มปากนะครับว่า ไอ เอ็ม ซี Sport เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน ที่รายงานเชอร์กี้เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเนี่ยแต่เราแน่ใจได้ว่าสื่อนี้เป็นสื่อชื่อดังแล้วก็คนติดตามเยอะอันนี้ถ้าเขาจะทำลายตัวเองผมก็คงไม่เห็นด้วยนะครับว่าจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งอย่างนี้ครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปฟังหูไว้หูนะไม่ว่าสื่อที่นำมารายงานเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนจะสูงหรือต่ำแค่ไหนก็ต้องกรองไว้ด้วยเพราะว่าสื่อใหญ่บางทีก็มีพลาดกันได้เข้าใจใช่ไหมครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับดีลของเชอร์กี้ถัดมาเป็นนักเตะอย่างโอมามามูช คนนี้เนี่ยผมรายงานอยู่เป็นประจำผม กล้าการันตีเลยว่าผมแทบจะเป็นเจ้าแรกๆด้วยซ้ำที่เปิดชื่อของนักเตะคนนี้นะเพราะอะไรครับผมไปดูข่าวฝากฝั่งเยอรมันมาว่านักเตะคนนี้เนี่ยมีดียังไงเป็นใครแล้วก็เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลยังไง แล้วสิ่งที่นำมาพูดวันนี้คือเป็นการอัปเดตแล้วก็เป็นการยืนยันอย่างย้ำชัดว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงๆแล้วก็ต้องการตัวนักเตะคนนี้จริงๆในช่วงเดือนมกราคมนี้แหละครับที่เราต้องการตัวเขามาร่วมทีมรายงานนี้เป็นของสำนักข่าวอย่าง Independent นะครับซึ่งรายงานโดยนักข่าวที่ชื่อว่าแฟรงค์นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากพยายามที่จะเข้ามาเจรจาแล้วก็อยากดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแต่ด้วยค่าตัวที่มันสูงถึงห้าสิบล้านยูโรทีมก็คงจะคิดหนักอยู่ไม่น้อยสิ่งที่ผมนำมานะเป็นแค่แบบอัปเดตแหละครับแต่เป็น ฝั่งของ Independent ที่เขาออกมาย้ำว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้จริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปใช่ไหมครับว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอนักเตะอย่างโอมามามูชแต่ ในรายนี้เนี่ยครับสิ่งที่มันแปลกไปสิ่งที่มันต้องนำมาพูดกันย้ำแล้วย้ำอีกย้ำเช้าย้ำเย็นอะไรอย่างนี้เพราะอะไรครับนักเตะคนนี้ผมไปดูมาแล้วครับไปสืบประวัติมาแล้วคือการเล่นของเขาเนี่ยมันไม่คล้ายกับนักเตะคนไหนในทีมลิเวอร์พูลเลยครับมันเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลยซึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความคล้ายกันมันมีความเป็นลิเวอร์พูลอยู่มากถ้าได้โอมามามูชมานะครับมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งของเกมการเล่นของลิเวอร์พูลแล้วก็จะทำให้คู่แข่งทีมอื่นๆเนี่ยที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอจับจุดได้ยากเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้ มีให้เห็นมากนักในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าเขาจะเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก็ตาม นะผมไปสืบมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรก็มาพูดนะผม ศึกษาข้อมูลมาสมควร ผมมีสคริปต์ผม เตรียมความพร้อมก่อนที่จะนำข้อมูลต่างๆมาให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะ ก็อย่างที่บอกไปครับ นักเตะคนนี้ของดีของจริงไม่ต่างจากเกียวเคเลสเลยครับ ความร้อนแรงของเขาในตลาดมกราคมนี้นะ อีกหลายทีมเลยแหละครับ ที่จะยื่นซื้อที่จะเข้าไปติดต่อเจรจา ดังนั้นแล้วด้วยความที่ลิเวอร์พูลสนใจจริงๆเนี่ย ผมก็อยากได้นะ นักเตะสไตล์นี้แบบโป้งเดียวจอดอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ผมว่าจะมีประโยชน์กับทีมลิเวอร์พูลอย่างมากเลย ถ้าดึงมาร่วมทีมได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยนักเตะอย่างโลอิกบาเด้นะครับ ที่บอกว่าเอ้ยไอหมอนี่มันใครวะ ไอที่ผมเรียกเซวินย่าอะไรอย่างนี้ คือที่ผมเรียกเซวินย่านะ เพราะว่าผมไม่รู้จักเขาจริงๆในตอนแรกเนี่ย แต่พอไปศึกษาข้อมูลแล้ว อ๋อ ไอ้นี่มันโลอิกบาเด้เนี่ย ค่อนข้างมีชื่อเสียงในแถบสเปนนะ เป็นนักเตะคนดังของเมืองเซบีย่า รายงานล่าสุดนะของฝั่งสเปน คือรายงานนี้เนี่ยเขาระบุว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้ ค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร แล้วลิเวอร์พูลพร้อมที่จะใส่เฟเดริโก เคียซ่าเพิ่มเข้าไปให้เซบีย่าพิจารณา อ่ะ แค่นี้ก็คงจะ ฟังแล้วก็จะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าความน่าเชื่อถือมันแค่ไหน สื่อสายหงส์ทุกเจ้ารายงานว่าอะไรครับ รายงานว่าลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยให้ทีมไหนเอาตัวเฟเดริโก เคียซ่าไป ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมขอปัดตกในข่าวการรายงานของฟากฝั่งสเปนเลยนะครับ อันนี้ผมตัดเองเลยว่า ไม่น่าเชื่อถือและเป็นไปไม่ได้แล้ว เริ่มเต้าเริ่มอะไร ทำไมวะคุณผู้ชมทำไมพอเป็นการรายงานอย่างนี้แล้วผม ผมว่ามันพลังงานในการดึงดูดที่เราจะ ไปเสพข่าวนี้มันเยอะ แต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ย แม่งไม่ใช่ข่าวจริงสักอย่างเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ